สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายและของ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสู้สุด ตึกใจปาอำนาจ ตึกใจปาอำนาจพอดี อดบ่ได้พี่น้องนั่งกินก้อยจบอดบ่ได้พี่น้องกันมื้อนี้บอสโจมาสัมภาษณ์ถ่ายทอดสดเพื่อเยี่ยมเลยมื้อนี้
ได้แบบห้องสูง
เออโอ้ย เออ อืมป้ามาตั้งแต่ถ่ายทอดสดลุงยิ้มมา ผู้ใดเอาถ่ายทอดสดลุงยิ้มมากก็บ่มีคนเบิ่งหลายปานนี้จักเทื่อว่า บอสโจมาใส่เข้าไป สองพัน กว่าพี่น้องเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตอนนี้มาเบิ่งบอสโจกำลังสัมภาษณ์เพื่อยิ้มอยู่พี่น้อง สัมภาษณ์เรื่องตะกี้ตะเกาครับ ผู้ ผู้เปิดเผยตัวจริงกับพี่หลานะ อันที่อยู่ร่วมกันนะพี่น้องพูดนะพูดนะครับ ลุงตู่เนี่ยดุยเนี่ยตุ้ยเนี่ยโอ้หลายคนครับ เออเมื่อนี้
อันนี้คือเห็นกันมาตั้งแต่สมัครมือแรกเลยครับ
บอสโจกำลังสัมภาษณ์
มาวันแรกที่สมัครแล้วเรียกประชุมตั้งแต่อยู่ตอนเปิดวงอ่ะครับ ถูกต้อง ยังเย็นกันครับเขายังเหนียวแน่นนะครับสองคนนี้เออกับลูกกันมาทำกันเนาะมาสมัครร่วมกัน
เพิ่นว่าลุงยิ้มนี่ที่แรกก็จะไม่ให้งานนำกันนี่ บ่ฮู้หยังในเพิ่นว่านะครับนี่นี่เพิ่นว่านะครับ
ไปมาล่ำบ่
ให้เจ้า ให้เจ้าเขาเบิ่งอยู่ครับพี่น้องอะไร แต่ว่า บ่ให้เขาบ้านที่ลูกต้องกินไปเลยครับ เอาที่ลูกต้องกินไปได้ว่าบ่ให้เขาบ้านทุกคนเนี่ยหน้าบ้านนะครับ
ฟังฟังครับเพิ่นกำลังสัมภาษณ์ครับ
มุกอาหารเขาเอากระเทยกลับไปครับ ให้เจ้าบ่ให้เมื่อเลยครับ อันนี้เรื่องจริงเลยครับ
เอาคนก็สิ เกิดมาชาตินี้ บาปกรรม มันคือมีกำแพงใจบางท่าน
คือ
ทำไมความรักของเรา มันมีกำแพงมาครั้ง ให้ตายสิน้องอ้ำ น้องดาด้า
คือไล่แล้วไล่แล้วตายแล้ว
เจ็ดคนหมดนะ
น้องหลวย
เจ็ดคนที่เป็นข่าว
พี่คุณสร้างแห้งเว้าคือครับเจ็ดคนพี่คุณสร้างมาครับ
ผมบอกแล้วว่าเรื่องจริงครับผมมาเจ็ดคน
น้ำพร้อมน้ำพร้อมซื้อน้ำพร้อมเนี่ย
แล้วก็เลี้ยงสั่งมาว่าพ่อปีแล้วก็ยังรู้
บ่ได้ขึ้นขึ้นเมื่อนั้นสัมผัสเนี่ยขึ้นหน้ารถ
ต่อไปอีกแล้วครับไปย้อยไปย้อย
ความรักไม่มี
โอ้ยคือรถไปคือรถไปน้ำเจ้านั่งมาน้ำเจ้า
แม่นนั่งไว้น้ำผมนี่แหละครับเพราะเราเป็นคนปีนเบื้องสายไฟดิ
อ๋อ
เบื้องสายไฟเบื้องไผ่เบื้องหยังย่ำจอดรถลงรถมองได้ลมบ่ลมรถต้องยางเนี่ยครับ
อันนี้คนนี้ที่ว่ามาขับรถแทนลุงตู่ให้บอสโจนะ
สวัสดี
บัดนี้ลุงตู่ลุงตู่บ่อยู่เนาะลุงตู่บ่ได้ขับบ่ได้ให้เพิ่นขับแทนก็เลยไปทำงานสามคนบัดนี้ ก็เลยคนสร้างก็เลยสัมภาษณ์เลยเนาะ
มือ
ได้การ
เห็นแบกคาปลามัน
สามก้อนเสาคุณนะรถน้ำกันได้เลย
สามก้อนเสา
ที่เห็นไหม
ถูกต้องถูกต้อง
นั่นละ
โอ้ย
แบกปลามันพุ่ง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 ไปไปไกลๆคนยางคนเห็น ผมเอาอะไรเอาโทรศัพท์ไปนั่งซื้อมือ สั่นที่ท้ายไปอยู่แบกนี่นี่นี่ถุงนี่นี่จังสิ
เอากระลูกผู้ชายตัวจริงนะยังว่า
โอ้ยก็ยังว่าอยู่คันแบก
แม่นดีเลยพี่น้องเอ้ย กันเพิ่นมีของอิหยังมาปึ๊บเนี่ย
เอาแหงสันไงก็เล่าหุ่น
แทนที่สิอั่น แทนที่สิแจกให้อั่นหมู่พวกนำกันกินบ่มีเลยพี่น้องมันหวงมันไว้นะ สังเกตอยู่แล้วไปกับลุงตู่คือกันนะครับ เอาเอาไปแจกเพิ่นนั้นพอดีแล้วเออสิกินอยู่สิกินอยู่เพิ่นว่านะครับ บ่ได้ห่วงไว้
แม่นผมลงเซเว่นนี่ผมสิซื้อเลย
เออ
ลงยามลงเซเว่นยามเติมน้ำมันบ่
เออ
ผมก็สิซื้อกาแฟซื้อขนมปังผมสิซื้อขึ้นมานะให้เรากินนะพอฮู้แล้วว่าเราบ่มีเงินติดตัว
อ่า
เพราะเราสิทุ่มหมดสิปีจนหมดนะแต่ก่อนสิบ่ได้กินหยัง ห่วงห่วงอยู่
จอบเราอยู่ตลอดเลยแล้วเกียรติ
ไปจะลงรถปุ๊บ
เราเป็นจะมีแฟน
เราก็มีความสุขของเราแบบนี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ
ความสุขของเพิ่น
เออ
แม่นแม่นแม่น เราสิบ่ไปเฮ็ดผู้ใดก่อนดอกเราสิบ่ว่าผู้ใดก่อน นอกจากว่าคนสิมาว่าเรา
จริงๆนั่นนะครับเพราะว่าผมว่าเรา
อืม
คำถามหลายมาเลยตอนนี้เยอะแล้ว
เออ
ตกลงว่า
ตอนนี้ลุงโจกำลังสัมภาษณ์นักตอนนี้ ตายแล้วลุงยิ้ม ฮะคอสาวแต่แล้วบัดนี้
ได้ยิ้มเนาะ
ปามาสรุปว่าอะไรปามามีความเห็นคิดเห็นว่าจังไง
เรื่องใดอะ
เรื่องปลายิ้ม
โอ้ยบ่รู้แล้ว เป็นแย่บอกเป็นไรบ่ได้ดอก เราดุลพินิจเราเองบ่บ่ได้ดอก
สิสนับสิสนับสนุนสมมุติว่าเอาผู้หญิงหรือผู้ชายสนับสนุนผู้ใดเนี่ยเอา
โอ้ย
สมมติว่าเราตัดสินใจเอาผู้ชายสิซอยค่าดอกเราบ่
โอ้โห
เอาก็ได้ ซอยนี้ซอยนี้
เออเรื่องไม่บ่
ว่าเลยไปเลยไปเลย โอ้ยสาวสาวสาวสิอกหักซะเนาะมันเขาเบิ่งคลิปไปได้ดิ เบิ่งไล่สดดุมจู่ได้ดิ
เอาไปได้ยินแต่ว่าสารว่าประกาศขายที่แล้วแม่นบอก
หลังไอ้หลังคนนี้เลยครับเดี๋ยวโอนก็ยังเรียบร้อยครับ
ยิ้มอย่างเดียวอ่ะ อันดัง
เอ้า คือบ่ว่า อันบ่มักผู้สาวบ่คือสิขายให้ขายหน้าไปแต่งหมดนี่
นะครับทางรายการเฮาแล้วก็ทางพี่น้องเห็นไหมก็ให้กำลังใจลุงยิ้มตลอดได้ดีเสมอมาถือว่าเป็นยอดชายสายเหลืองก็แล้วกัน
ใจใส่เหลือง
เนาะ
สัมภาษณ์คักคือว่าตู่คือ
ให้กำลังใจ ลุงยิ้มนะครับ วันนี้ต้องรับเกียรติแต่ลุงยิ้มมาร่วมออกช่องหลัก เออรับเกียรติได้รับเกียรติ
ค่าตัว
ข้าวไง
ค่าตัวสี่บาทค่าตัวสี่บาท
บ้านผม จำไม่ได้ครับเลย ดังมาก
คือยังมือ
ดังมากคุณรู้ไหมว่าคุณดังมากครับ เขียวไหมสร้างเอาไปไขว้มาเนี่ยไม่เล่าสีเขียว ยังแดงมากไปไขว้อยู่ทางกันเลย
ปานมาเอาไปลูกหมูมาเจียเขาอยู่
ฮะ
ลูกหมูนะครับ
ว่าผมคิดไม่ยากแต่ไปจูบปากผู้สาวเลย
ดาราว่างได้สันจูบปากตอนนั้น จูบปากกันตอนนั้นว่าได้สัน
พูดถึงให้ซองคือกองแตกนี่ กองแตกนี่คือกองแตกกันดี
สุดยอดเอาโอเคครับยังไงก็ร่วมเป็นกำลังใจพี่เต้าพี่เต้ายิ้ม
เต้ายิ้มเต้ายิ้ม
ในยิ้มหวานให้สาวๆดู
เฮ้ยยิ้มหวาน
คนมีเสน่ห์ดิจำเป็นคือคือเขามีเขา เจ้ากับเปลี่ยนอารมณ์อย่างนี้แล้วเปลี่ยนทุกรสนิยมตัวเอง เออเนี่ยผู้หญิงบางคนเขาชอบแบบนี้ไม่เขาไม่ชอบผู้ชายพูดเยอะ เออนิ่งๆยิ้มแบบนี้แหละเออ มันจะมีเสน่ห์ในตัวเลย เออ เปลี่ยนมาชอบผู้หญิงไม่ได้เหรอ
ได้ครับ
เมืองมาคลิปเลยเดี๋ยวคลิปจะพาไปเมืองน้ำยายแหลมมาได้เหมือน เออ เดี๋ยวจะพาไปดูคลิปญี่ปุ่นกับยายแหลม เปลี่ยนรสนิยมตัวเอง แม่น ไม่ได้เมื่อนางเกี่ยวกันนั่นวะ เจ้า
นี่ครับ
มีโทรศัพท์ใส่วะเลยนี่
นี่ครับ
เออนี่ รุ่นไหนใช่รุ่นไหน
โอโป้ครับ
โอ้โห
โอโป้
โอโป้ฮะ
โอโป้
โอโป้ โอโป้ เอายี่ห้อไอ้โทรศัพท์ใช้ยี่ห้ออะไร
โอโป้ครับ
โอ้เด้อ
ไม่อย่างเนาะโอโป้
เราใส่ยี่ห้อโอโป้ โอโป้ข่อยนึกตั้งที่เจ้าไปเสียรวยผู้สาวเพราะเขาโอ้ย เพราะเขาได้ตัวเงินเนาะ
ตอนนี้กำลังสัมภาษณ์นะครับ
แต่เขาจกเอาย่ามได้แล้วโทรศัพท์อยู่พระประแดงมือ
เขาได้หมายน้องเขาหมด
แม่นครับบ๊ายบายน้อง
เขาไปเขาเนี่ยบ้านเขาก็ลวง
อันนี้ผู้ใกล้ชิดผู้นะครับผู้ใกล้ชิดรู้จักว่าเรื่องไม่ยิ้มเพิ่นได้ไดจังไดกัน เล่าคือเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคครับอ่าจ้าไหนก็เป็นกำลังใจให้มันนี่ขอบคุณสำหรับที่แม่นมากินซอยจุนะครับหลังจากที่ห้องเน้นเงินเวลาจาก นะครับรายการของวันนี้ต่อไปวันนี้ครับถึงรายการแมวล่าวันที่หกนี่ครับนี่คาดว่าได้คาดว่าวันที่หกอาจจะมีรายการแมวล่าพาเพลินอยู่ตรงนี้เพราะท่านได้ลือได้ที่เด้อพี่น้องเด้อ อ่านี่ แล้วก็ฝากกาแฟเสด็จเร็วๆนี้นะครับแล้วก็เมลัสแคครีมยังขายดีเหมือนเดิมนะจ๊ะสั่งมาได้เลย นะจ๊ะเมลัสแคครีม
เอาสกิปให้เรายิ้มอย่างเดียวเลยตลก
ได้แนว ได้ โอเคครับพี่น้องครับ ส่งส่งยิ้มก่อนก่อนก่อนลาลาลาไป เอามีอะไรคุณจะพูดอะไรกับแฟนคลับ แฟนคลับฝั่งเนื้อฝั่งตัวเลยครับเต้าพี่เต้า
ครับ
โอ้นี่แหละ
พูดไม่ค่อยเป็น
นี่แหละคือเสน่ห์ของคุณสาวๆเขาจะชอบตรงนี้เลย เอาลองไปอยู่ลองมานี่สมมติว่าเขาเป็นหนุ่ยคอยมั่นใจว่าผู้สาวต้องมักเจ้า
แมน
เอาจริงเนี่ย
แมน ผมผมเว้า
เออบางครั้งผู้หญิงเขาไม่ชอบมา
ผมเว้าดูผมผมมีมาคนบ่มาคนเว้าดูเด้
แค่เนี้ย
จังผมสิเว้าดูเป็นคนเว้าดูล่ะ
นั่นละ
แต่คนเขาสิมาผู้นิ่งๆเด้อีหลีเด้อีหลีเสน่ห์เด้บางครั้งเรามีเสน่ห์เด้
เนี่ยน้อยๆแต่ต่อยหนัก เอาลองต่อยมือน้อยๆต่อยหนักต่อยเอามามา
ต้องหาต่อยด้วย
เอามาเลยเอาฝากเนื้อฝากตัวอะไรเชิญเลยครับ
ตาย
จะคือว่าจังใดครับ
เออ
ว่าไว้เลย
น้ำก่อน
ว่าบ่ค่อยเป็นครับ
น้ำก่อน
ที่หางเสียงอย่างเดียว หามามา
เอาเต้า กินน้ำ
เออ
โอ้ยเราอึดอึดอึดอยากมาแล้วด้วย
บริการ
เอาลุงยิ้มขึ้นเป็นตลกแนวล่าก่อนเอาอีกแล้ว
เป็นคลิปสนุกสนุกเฮฮานะพี่น้องนะเออเออ
ไปมีดาราเลยแล้วเสียค่าลิขสิทธิ์ไปแล้วเนี่ย
เออ เออ
สี่บาทเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ไปเสียค่าลิขสิทธิ์ไปแล้วได้สี่บาทเมื่อกี้นะ
ตายแล้วบัดนี้พี่น้องตายแล้วขึ้นแมวล่าได้บัดนี้ตายได้บัดนี้
ค่าแม่สุภาพถามค่าตัวหรือลิขสิทธิ์ผมจ่ายไปแล้วนะ
อืม
อ่า
เออ
เอาให้เวลาหนึ่งนาทีพูดกับแฟนคลับคุณอยากพูดอะไรคุณอยากสื่ออะไรถึงแฟนคลับ ในฐานะที่คุณดาราดังในตอนนี้คุณพูดเลยครับ
คิด ฝากไปก็คิดถึงดาด้าเลยนะสิกบาท
ว่า
อืม
บอกไปเลย
ฝากความคิดถึงถึงผู้ใดบ่
เอาไป ตามเขา
เออ
บอกไป อย่าลืมติดตามสาวน้อยด้วยครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับครับ
อืม
ครับครับ
ครับ
เออ
เขาติดตามอยู่แล้วเรื่องของสาวน้อยแต่ว่าเขาอยากติดตามลุงยิ้มไง
เออ
ลุงยิ้มเพชรบ้านแพงครับ
เออ
เอาไปใส่ไปน้ำสกุลเป็นพันแพง
เออ
เราในเฟซกับลุงยิ้มเพชรบ้านแพง
มันมีเฟซไปของตัวเองแล้วบอกฮะมีเฟซของเจ้าของแล้วนะไปอีได้เลย ไปแอบไปมึงมึงเลยมันเฟซเจ้าเจ้าเรียนเฟซกับเป็นว่าลุงยิ้ม
มายิ้มเพชรบ้านแพง
ฮะ
ป่ายิ้ม
เต้ายิ้มแม่คือว่าเต้ายิ้มบ่
เอาเลย
เปล่าหน้าตรงนี้อย่างว่ายิ้มอย่างเดียวเปล่านะ
เอาเออเอาเอา
โอ้คลิปนี้ตลกเฮฮานะพี่น้องได้สำหรับคลิปนี้ครับ กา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 กไปเลยครับเจอปลายิ้ม
อ่ะ
อืม
โอ้ยคนไล่วะ
ตอนนี้กำลังไฮเฟสไฮไลท์บอสโจอยู่ตอนนี้ครับ
นกเพชรบ้านแพง
โอ้ต่อไปสิดังเนี่ยสิเป็นขึ้นแมวล่าได้ปะเนี่ย
เอาเฟซไหมเพิ่น
อืม
เอาเฟซไหมเพิ่น
โอ้คนใส่ว่าบ่นกไปยิ้มหมดไว้เจ้าใส่เลยบ่
อ่าลืมรหัสโอ้เฟซเพิ่น
อืม
ครับป่ายิ้มโอนไวครับ
โอ้ยข่อยว่าหนาบอกเลยว่ะ
มายิ้มเพชรบ้านแพงก็ใช่ครับ
เออ
เนี่ยคือจะไล่เฟซแค่ผู้เดียว จักเฟซแท้เลยนี่
อืม
มันสามเฟสผม
โอ้โหเป็นไงพี่เต้าเราสามเฟซ
เจอสาวเฟสเจอโอ้เลยต้องเจอโอ้เลย
มาเร็วกว่าเฮียช้างครับ
เออ
สามเฟซ
ยอมแพ้
เออ เออ
เอาทำไมมีไว้สามเพชร
เอา
คือมีไว้สามเพชร
คือเสียแรง
ลูกหายครับ
ฮะ
โอ้สาวหายตอนนั้นครับ
ไม่เอาเฟซปัจจุบันล่าสุดเผื่อคนได้กดติดตามหน่อย
เพชรบ้านแพงก็น้องเพชรบ้านแพง
เออหรือเปล่าไม่ต้องบอก
เฟซหลายจนหายากเหรอ
เขาเพื่อเขาไป
เออเพื่อเราสับล่างบ่ถือคุณเนาะ
เออไม่รู้
อาจจะเป็นผลของ
เดี๋ยวบอกก่อน
บ่ต้องบอกอะไรครับเดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไป
เอามันเคยซื้อมาเออได้ซื้อเพชรมันเคยซื้อแม่ปั้นสิเดี๋ยว มันเป็นเฟซแม่ปั้นนี่เว้ยมันเฟซแม่ปั้นมานี่เนี่ยเช็คคล้ายๆกันเลยนี่ก็เฟซแม่ปั้นนี่
ปันอีก
รู้จักว่าแม่ปั้นเนี่ยก็เฟซคล้ายๆกันเนี่ย
แม่บ้านก็ติดตามอยู่นะครับ
ฮะ
แม่บ้านเพิ่นก็ติดตามอยู่
โอ้แม่ปั้น
แม่ปันนี่
โอ้ รู้จักแม่ปานไหมนะรู้จักไหม
ไม่เคยเห็นหน้าครับ
อยากเห็นกันไหม เดี๋ยวรายการจะติดต่อให้การรายการ เอาวันหน้าเนาะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะรายการจะติดต่อแม่ปาน เนาะ
ครับ
อ่ะโอเคแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะติดตามตอนต่อไปเนาะว่าจะเป็นจังไหนนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้สวัสดีครับเอาพ่อของฝากกับพ่อครับสำหรับคลิปนี้ หนุ่มโจสัมภาษณ์พ่อยิ้มครับ
ลุงเนี่ยฮะเตรียมเอื้อนว่าลุงเคยไว้ในบอสแม่ เจ้ามักอีหลีบ่เจ้าจะเอาอีหลีบ่เจ้าจะว่าเป็นลุงข่อยอีหลี
อันนี้ยังไม่ตั้งด้วยครับเนี่ย ต้องมึงก่อนครับ
โอ้คืออยู่ในช่วงการตัดสินใจ ดาราเลย
ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับผลติดตามตอนต่อไปครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงตู่ครับพี่น้อง เจอกันที่ใหม่ครับสวัสดีครับ